เราจะใช้ตีบวกหนึ่ง เอส แอล แล้วกันนะครับทุกคนตีบวกหนึ่ง เอส แอล ในการตีนะ นี่ตีบวกหนึ่ง เอส แอล นะครับก็สามารถเลือกตีได้นะครับปืนหลักแล้วก็ปืนรองแล้วก็มีดนะครับเลือกตีได้เลยนะครับไอเทมนี้มันจะสวยนะครับแล้วก็ เวลาตีพกเนี่ยนะครับมันจะ ไม่มีแสงนะครับบวกสองจะไม่มีแสงนะครับมันจะโคตรโคตรดี <laughs> มันจะโคตรดีนะครับถ้าเกิดเป็นตีบวกมีดธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็ตีบวกพกธรรมดาเนี่ย เวลาตีบวกสองเนี่ยมันจะมีสีให้นะครับแต่เวลาตีของหนึ่ง เอส แอล เนี่ยมันจะไม่มีสีนะครับเวลาตีบวกสองนะครับ อ่าแล้วก็สีของการบวกเนี่ยจะสวยมากๆนะครับเดี๋ยวจะไปตีบวกให้ดูกันนะครับแล้วก็ตามล่านะครับมีดที่ผมตีด้วยนะครับมีดนี้เลยที่ผมตีอยู่นะครับเนี่ยที่ผมจะตีนะครับก็คือถ้าเกิดตีติดสิบเอ็ดนะครับเอาอะไรก็ได้นะครับปืนหลักมีดพกได้หมดนะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการตีนะครับยี่สิบหกถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็เอ้ยหนึ่งกันยาเออ ยี่สิบหกถึงหนึ่งกันยานะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ระยะเวลาในการตีบวกนะครับก็จะเป็นในส่วนของวันที่ยี่สิบหกสิงหาถึงวันที่หนึ่งกันยานะครับถ้าใครตีบวกติดเอ่อสิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถรับมีดนี้ไปได้เลยนะครับใครที่ขาดเอ่อซีรีส์นี้ครับใครที่ยังขาดอะไรก็สามารถไปตามหากันได้นะครับบอกเลยว่าเท่มากนะ ไปเดี๋ยวจะไปตีบวกกันนะครับแล้วก็เอ่อ <coughs> แล้วก็นะครับเอ่อเจ้าซีรีส์นี้นะครับมันมี emblem กับ title ด้วยนะถ้าเกิดอันนี้ครบนะครับ มาเดี๋ยวเราจะตีบวกกันนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ เอ่อ สองพัน นะครับสองร้อยสี่สิบเก้าชิ้นนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ เทคนิคในการตีบวกนะครับเทคนิคการตีบวกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราตีบวกนะครับ เอ่อถ้าเราอยากจะตีบวกให้มันง่ายๆนะครับแนะนำว่าเป็นมีดหรือว่าพกก็ได้นะครับถ้าเกิดจะตามล่าการตีบวกจริงๆนะ นะครับถ้าเกิดเป็นพกกับเป็นมีดเนี่ยจะตีง่ายมากนะครับผมแนะนำเลยถ้าเกิดใครจะตีบวกเนี่ยมีดกับพกตีง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็นมีดแล้วกันนะครับ ตามล่ามีดอันเล่มที่ผมจะตีนะครับ TREASURE นะครับอ่า Machete นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่เดี๋ยวจะไปตามล่ากันนะครับทุกคน มา ลุยตามล่ากันดีกว่านะครับ เซตสิบห้าปีแล้วครับมาครบเมื่อไหร่ครับพอรู้ไหมน่าจะมาวันพุธนะครับทุกวันพุธแหละนะครับน่าจะมาพุธนี้แล้วนะครับ อ่าที่เหลือน่าจะมาพุธนี้แล้วนะตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับก็น่าจะครบสิบชิ้นแล้วนะ นะครับตีบวกมีด ข้อดีของตีบวกมีดนะครับ <laughs> อันนี้ข้อดีของตีบวกมีดนะ คือตีบวกมีดเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นสีนะครับดูดิสีจะไม่เหมือนสีธรรมดานะครับเวลาตีบวกมีดสีธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแค่สีเดียวนะครับจะไม่มีวิบวิบวับแบบนี้นะครับอ่าหนึ่ง เอส แอล เนี่ยข้อดีของหนึ่ง เอส แอล นะครับตีบวกหนึ่ง เอส แอล นะทุกคน แล้วก็บวกสองนะครับบวกสองจะไม่มีสีนะครับ นี่นะครับคือข้อดีของการตีบวกหนึ่ง เอส แอล เนี่ยคือใครที่ไม่อยากได้เออใครที่ตีบวกแล้วไม่อยากได้สีเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยไม่ให้มันมองเห็นเนี่ย ผมแนะนำว่าตีบวกหนึ่ง เอส แอล เนี่ยโอเคครับเป็นข้อดีเลยนะทุกคน <laughs> เป็นข้อดีเลยนะครับ บวกสามก็หน่อย ลองดูบวกสามนะครับ สีจะสวยมาก บวกสามนะครับ จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าจะเป็น จะเป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงนะครับ น้ำเงินกับม่วงนะครับ ดูดิ มันจะ มันจะยังไงอะ มันจะค่อนข้างสวย แสงนะครับ มันจะค่อนข้างสวยดีกว่านะครับ แล้วก็ วิบวิบวับวับเลย เออ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าตีบวกนี้โอเคอยู่นะ ถือว่าสวยเลยครับ อ่า งามงาม บอกเลยงาม งามแต๊ะแต๊ะ <laughs> งามแต๊ะแต๊ะนะครับ เดี๋ยวไปบวกสี่กันนะครับ ถ้าเกิดเราตีบวกคู่นะครับ เลขคู่เนี่ย มันจะไม่มีสีนะครับ อย่าลืมนะทุกคน บวกคู่จะไม่มีแสงไม่มีสีนะครับ ลองชมบวกห้ากันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้คือบวกห้านะครับ บวกห้าจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นเขียวมินนะทุกคน โอ้โห เหลืองเขียวมินนะครับ บอกเลยว่าเท่มาก สีเหลืองสีเขียวมินนะครับ อันนี้คือบวกห้านะครับทุกคน คือถ้า ถ้าอยากใช้มันตีง่ายจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นการตีบวกพกกับมีดเนี่ยจะตีง่ายมากนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ไปลองดูกันได้นะ มาดิ มาดิ มาบวกหกแล้วนะครับ ตอนแรกมันมี สองพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ บวกหกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูบวกเจ็ดกันหน่อย บวกเจ็ดกันหน่อยทุกคน นี่ อันนี้คือบวกเจ็ดนะครับ จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็เป็นสีม่วงๆนะครับ สีเทาม่วงๆนะครับ เฮ้ย สวยนะ อุ้ยเทาม่วงสวยเลยนะครับ ดูดิ สีเทาสีม่วงนะครับ อุ้ยอันนี้สวย <laughs> อันนี้สวยนะ อันนี้คือยอมรับ อันนี้คือสวยนะครับ โอ้ย สวัสดีครับเจ้าหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับ เราตีติดอันนี้นะครับ เอ่อ ติด สิบเอ็ด นะครับ เราจะตามล่าเจ้านะครับ เทสเซอร์ เทเชอร์ นี้กันนะครับ ก็เป็นมีดเนี่ยแหละครับ ปาชินเตะนะครับ บอกเลยว่าเวลาเล่นโคตรเท่ เวลาจับโคตรเท่นะครับ คือใครอยากได้เนี่ย ผมแนะนำว่าต้องตีบวกตามหาแหละนะครับ สวยจริง สวยจริง บอกเลยว่าสวยจริงนะครับ เลขคู่นะครับ ทุกคนจำเอาไว้ เลขคู่จะไม่มีแสงนะทุกคนถ้าใครจะตามล่าซีรีส์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องไม่ตีคาไว้นะครับ หรือว่าไม่ตีบวกหนึ่งคาไว้ ไม่ตีธาตุคาไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ เอ่อ กิจกรรมเนี่ยมันต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ ต้องเริ่มจากศูนย์เลยนะ ถึงจะ ถึงจะ เอ่อ เข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ มา มาบวกแปดแล้วนะครับ แปดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามีตอนแรกอยู่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ อ๋อ คือตีมีดเนี่ยติดง่ายมากๆนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะตีเนี่ยผมว่าตีนั้นตีมีดดีกว่า หรือไม่ก็ตีปืนพกนะครับ มันจะตีง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นปืนหลักเนี่ย ผมแนะนำว่าตีปืนหลักก็ได้นะ เพราะว่าปืนหลักเนี่ยเราจับมาเล่นบ่อยนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้คือบวกเก้านะครับ คือโคตรวิบวับบวกเก้าคือโคตรวิบวับนะ ดูดิ อันนี้คือบวกเก้านะครับทุกคน อุ้ยบวกเก้าสวยจริง ยอมรับเลย อันนี้คือบวกเก้าสวยมากครับ บวกเก้าคือสวยจัดๆนะทุกคน เป็นสามสีนะครับ สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีแดงสีเหลืองนะครับ ว้าว สวยจริงนะครับ โอ้ งาม <laughs> งาม งามมาก งามมาก มานะครับ เราไปบวกสิบกันแล้วกันนะครับ ดูดิ ตอนนี้เราจากที่เราตีนะครับ ตอนแรกเรามีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็หมดไปแล้ว ร้อยชิ้นได้นะครับ เฮ้ย ร้อยชิ้นจะติดแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าร้อยชิ้นจะติดสิบแล้วนะครับ อันนี้คือแบบว่าเทคนิคในการตีเลยนะครับ ถ้าอยากตีบวกง่ายๆ ผมแนะนำว่าตีปืน เอ่อ หลัก เอ้ย ตีปืนพกนะครับ กับตีมีดพอนะครับ แล้วก็ อยากให้มันตีง่ายขึ้นนะครับ ก็เพิ่มเรทนิดนึงในการตีนะครับ เพิ่มเรทแสงกับเรทธาตุนะครับ ก็เรทเนี่ยหาซื้อได้จากในไมล์นะครับ น่าจะมีขายนะครับ มานะครับ อ๋อ ขึ้น ขึ้นสิบจะยากนะครับ ขึ้นเก้าขึ้นสิบเนี่ยจะยาก ยากนิดนึงนะครับ อย่าไปกลัว <laughs> อย่าไปกลัวไอ้น้อง อ่ะ ทุกคนนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดไปประมาณ ร้อย เท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยสามสิบหรอ เออ นะครับ ติดสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดประมาณ ร้อยสามสิบ ชิ้นได้นะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ เรามาดูนะครับ บวกสิบนะครับ บวกสิบเนี่ย เอ่อ มันจะไม่มีแสงนะครับ มันจะไม่มีแสงนะครับ แต่ แต่เวลาเราตีธาตุเนี่ย มันจะสวยนะครับ ดูดิ เนี่ย มันจะเห็นชัดมากนะครับ ถ้าเกิดเราบวก เอ่อ ตีบวก บวกมีดธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นแสงใช่ไหม เวลาบวกเลขคู่เนี่ยจะเป็นแสงเข้มๆนะครับ เวลาตีบวกเนี่ย มันจะไม่เห็นธาตุนะครับ แต่อันเนี้ย ตีบวกหนึ่ง เอส แอล เนี่ยนะครับ เวลาตีบวกเป็นเลขคู่เนี่ย มันจะไม่มีแสงนะครับ แล้วก็เวลาตีบวกธาตุเนี่ย มันจะสวยนะครับ ดูดิ เนี่ย เห็นปะ <laughs> ทุกคน เนี่ย เนี่ยมันจะสวยมากๆนะครับ เวลาตีบวกอะทุกคนเนี่ยดูดิ เราก็เลือกได้นะครับ มีสาม มีสามธาตุนะครับ ออร่านะครับ แล้วก็ไฟ สายฟ้านะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรก้อนๆเนี่ย <laughs> อะไรก้อนๆเนี่ยแหละนะ เอาอะไรดีทุกคนเลือกมาเลย เอาอะไรดี เอาอะไรดี ว่ามา ทำไมมันตีง่ายจัง ทำไมมันตีง่ายจังวะเนี่ย เออ มันง่ายมากเลยนะครับทุกคน ให้เลือกเลย ให้เลือก ให้เลือกสามอย่างแล้วกัน ให้เลือกเลย เอาอะไรดีนะครับทุกคน สายฟ้า ออร่านะครับ แล้วก็ ให้เลือก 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 ให้เลือกด่วนๆ ให้เลือก เย่
ไผ่ ครับสนับสนุน สามสิบห้าดวงดาว
Hexagon, Hexagon.
เฮกซิกอน เฮกซิกอนเหรอ ขอบคุณสามสิบห้าดวงดาวด้วยครับ เอ่อ สอง สอง อันกลางสวย อันกลางสวย อุ้ย อันกลางสวยว่ะ มีคนขออันกลางมาตึมเลยอ่ะ เออ แล้วจัดอันกลางไหม สองครับ สองครับ โอเค เราจัดออร่าแล้วกันนะครับ ออร่าสวยนะ อุ้ย <laughs> มีคนขอออร่ามาตึมเลย เออ ออร่าสวยจริง ออร่าสวยจริงทุกคน ออร่าคืองามครับ ดูดิ อันกลาง โอเคนะครับ อันกลางคือสวยมากนะ เรามีธาตุเนี่ย สามร้อยชิ้นนะครับ ดูดิว่าจะติดให้เราไหม ถ้าติดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีปืนหลักอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่า เออ ให้ดูว่าปืนหลักเนี่ยจะตียากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปืนหลักนะครับ ว่าตียากขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปลองตีปืนหลักกัน ถ้าอันนี้นะครับ ติด S นะครับ ติด S นะครับ ทุกคน ไป <coughs> ขอให้มันติดด้วยเถอะเพียง นะครับ ก็ขอให้มันติดด้วยแล้วกันนะ ตีบวก TREASURE นะครับ มาชินเตะ ตามล่า TREASURE มาชินเตะ โอ้โห เอาละวะ มันต้องได้แล้วแหละทุกคน มันต้องได้แล้วแหละ อ่า มาซีแล้วนะครับ นี่มันมีดหมอตัวจริง <laughs> เชื่อทุกคน นี่มันมีดหมอตัวจริงนะเนี่ย อ่ะ มาบีแล้ว สวย สวยนะครับ ใครที่จะซื้อตีบวกนะครับ หรือว่าจะซื้อไอเทมนะครับ เอ่อ พวกไอเทมตีบวกหนึ่ง SL นะครับ ตีบวกแสง ตีบวกธาตุปืนหลักมีดพกเนี่ยนะครับ ใน cash shop มีขายนะครับ สองชิ้นบาทนะทุกคน ไปหาซื้อกันได้ ไปหาตามกันได้นะครับ บอกเลยราคาโคตรถูกตอนเนี้ย เออ เวลาเวลาถือมีดอันเนี้ยมันสวยด้วยนะครับ เวลาถือมีดมันสวยนะ มาแล้วนะครับ ขึ้น A เรียบร้อยแล้วนะครับ สองชิ้นบาทนะครับ ไอเทมนะครับ ตีบวกมีขายอยู่ใน cash shop นะครับ ไปตามกันได้เลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน สองชิ้นบาทนะครับ มา มา S หน่อยครับ มา S หน่อย มา S หน่อยนะ มา S หน่อยนะ เบเบ้เฮ้ย ต้องเอาหน่อยดิ ต้องเอาหน่อยแล้ว ทุกคนต้องเอาหน่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้หมดไปแล้ว เจ็ดสิบห้า ชิ้นนะครับ ก็ขึ้น A เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เอ่อ รอ S นะครับ รอ S อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ ใช่ครับ S ยากนะครับ เวลาตีบวก S ยากสุดแล้วครับ S กับบวกสิบนะครับ แต่ยากนะครับ สองอย่างนี้จะยากมากๆนะครับ S กับบวกสิบนะแต่เราอย่าเพิ่งรีบ <laughs> เราอย่าเพิ่งรีบนะครับ เราเพิ่งตีไปแค่หนึ่งร้อยชิ้นเองนะครับ ก็ขึ้น A แล้วก็โอเค ก็คุ้มแล้วนะครับขอให้ติดด้วยเถอะ <laughs> ขอให้ติดด้วยเถอะตอนนี้ก็หมดไปแล้ว ร้อยสิบ ชิ้นนะครับ ร้อยสิบสอง ชิ้นนะครับเอต้องมาแล้ว เอต้องมาแล้ว ฟิงหน่อย <laughs> ฟิงหน่อย ฟิงหน่อยทุกคน <laughs> ตอนนี้หมดไปแล้ว ร้อยสามสิบ ชิ้นนะครับ มา ฟริง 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 โอ้โห อย่าได้ยินเสียงฟริงอ่ะ <laughs> อย่าได้ยินเสียงฟริงอ่ะฟริง เงียบกิ๊บไม่ร้องสักแอะ <laughs> ไม่ร้องสักแอะ ไอ้น้อง หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ มันต้องให้กดติดตามก่อนนะครับ ไปกดติดตามก่อนเลยทุกคน <laughs> นะครับ มาให้กดติดตามก่อนถึงจะติดนะทุกคน ไปกดติดตามก่อนเลย เออ นี่เห็นปะเนี่ยบอกแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามได้เลยนะ มันต้องกดติดตามก่อนถึงจะติดนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็ฟิงเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ติด S เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ ประมาณอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ ก็ติด S เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ดูดิ นะ สวยปะล่ะ โอ้ งาม